สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย เจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์ไม่รอช้า มิ้งเตรียมข่าวชุดใหญ่มากระจายแบบแน่นเวอร์ เริ่มกันเลยกับข่าวนี้
เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นฮอตยิ่งกว่าอากาศร้อนๆในตอนนี้อีกค่ะ กับกรณีที่หนุ่มฤทธิ์เดอะสตาร์โพสต์ภาพถือไอศกรีมแตงโม และ background ด้านหลังดันเป็นแรดในสวนสัตว์ ก็เลยกลายเป็นกระแสให้คนโยงไปว่าหนุ่มฤทธิ์แอบเหน็บใครหรือเปล่า ซึ่งฤทธิ์ก็เคยได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเป็นความบังเอิญจริงๆ แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคนกลางอย่างหนุ่มโตโน่ภาคินจะว่ายังไงอะคะ
ว่าผมเชื่อใจฤทธิ์ 100% ครับ ผมรู้ว่าน้องผมเป็นคนดีแล้วน้องผมไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วโมก็เชื่อใจฤทธิ์ด้วย โมก็ไม่ได้โกรธอะไร จริง ๆเขาก็ไม่สบายใจหรอก แต่พอมันไปกลายเป็นกระแสว่า ไปว่าคนหรือไปอะไรเงี้ยมันไม่มีใครชอบหรอกครับ
ส่วนเรื่องงานละครตอนนี้ทางต้นสังกัด Exact ก็ป้อนละครเรื่องใหม่ให้หนุ่มโตโน่แล้วอะไม่รู้ว่าจะเป็นการสยบข่าวเมาที่ว่าโตโน่โดนแบนหรือเปล่า
จริง ๆ แล้วผมไม่ได้ไปคิดตรงนั้นเลยครับพี่ว่ามันจะมีการสยบหรือไม่สยบเพราะผมก็บอก หลายครั้งบอกว่าผมไม่ได้โดน ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันจะทำให้ได้รับผลกระทบ หรือว่าถ้าเกิดว่า ผมทุ่มเทกับสมาธิในงานได้ไม่เต็มที่เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดผมรับไปถือว่าผมไม่มีความรับผิดชอบ
เพราะรักและศรัทธาในพระพุทธศาสนาสำหรับพระเอกหนุ่มอ้ำอธิชาติ จึงได้รับเลือกให้เป็นทูตวิสาขบูชานานาชาติถึง2 ปีซ้อน ซึ่งทำเอาเจ้าตัวปลื้มใจไปไม่น้อย ไหนๆงานนี้ได้เจอหนุ่มอ้ำก็เลยขออัปเดตชีวิตหลังแต่งงานให้แฟนๆได้ทราบกันด้วยซะเลย
จริงๆก็ปกติมากทุกอย่างก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมีงานขึ้นมาเพราะว่าก็อาจจะทำงานหนักขึ้นด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เดินทางต่างจังหวัดกัน
เห็นมีควงนางแบบไปตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้
หือ
เห็นพี่นัท
เหรอครับอ๋อก็มีนะก็จะมีไปบ้างไป consult คุณหมอไปปรึกษาคุณหมอบ้างครับ
เขาบอกว่า พี่นัทมีอนุญาตแต่ว่าพี่อ้ำแข็งแรงดี
อืม <chuckles> ใช่ครับก็นิดหนึ่งก็จะไปหาคุณหมอที่เป็นคุณหมอที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้วก็จะมีการใช้สมุนไพรจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นการรักษาความแข็งแรงของร่างกายให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติมากกว่า
ด้านสาวสาวมาริสาที่ได้รับรางวัลเดียวกันนี้ ที่หลังจากจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มนักบินได้ไม่นาน ก็โดนข่าวเมาส์ซะแล้วว่าท้องก่อนแต่งซะงั้นโอ้แรงส์
ไม่มีค่ะไม่มียังไม่มี plan จะมีน้องค่ะน่าจะอีกสัก ปีหนึ่งหรือ2ปีค่ะ จ๋าไม่ซีเรียสเรื่องเมาส์อะค่ะจ๋าเชื่อว่าคนที่ตามเนี่ยทุกวัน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 เนี่ยค่ะหรือเห็นใน Instagram หรือเห็นใน Facebook ก็จะรู้ว่าไม่ได้ท้องเพราะว่ากิจกรรม activity แบบเยอะมาก <laughs> จะบอกว่าคุณสามีพูดคนแรกเลย <laughs> บอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะเธอต้องมีข่าวท้องก่อนแต่งบอกนี่อ่านข่าวดาราเยอะกว่าฉันอีก
เจอตัวพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องถูกถามว่าเมื่อไหร่นะจะมี baby มาให้ได้อิจฉากันเล่นๆซักทีที่แม้เจ้าตัวจะเคยบอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าครั้งนี้หนุ่มคริสเผยว่าได้คุยกับสาววุ้นเส้นภรรยาสุด love บ้างแล้วเรื่องที่จะพึ่งทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะ
ก็มีนะเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็ทำหลายคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนก็ธรรมชาติบางคนก็แต่สมัยนี้หลังๆเขาก็ไปปั่นกันหมดนะ เราก็เลยแบบเราก็เลยก็ลองธรรมชาติก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่รอดก็คงต้องพึ่งก็มีคุยๆบ้างแต่ว่าอีกยาวอีกนานอีกนานยังไม่รีบ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้วีเจสาวเซ็กซี่จ๋าวรัชยาเคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าปีหน้าถ้ายังไม่แต่งก็คงขึ้นคานแล้วอุตตะงานเนี่ยหลายคนเลยแอบลุ้นว่าสาวจ๋าใกล้จะมีข่าวดีในปีหน้ากับหวานใจหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยหรือเปล่านะอ่ะข่าวนี้สาวจ๋าว่ายังไงเคลียร์ด่วนค่ะ
ไม่ได้บอกปีหน้าต้องแต่งแต่หมายความว่าคือเหมือนกับจังหวะชีวิตเราอะเรื่องบางเรื่องน่ะมันก็พูดกันเล่นๆได้แต่มันก็ไม่ได้พูดกันจริงๆนะคะ
มัวแต่เล่นแล้วเมื่อไหร่แบบมันจะแบบเป็นเรื่องจริงสักทีคะ
อ๋อมีเรื่องจริงเดี๋ยวก็เห็นค่ะ
ว้าวเรียกว่าเอาใจไลฟ์สไตล์ของคนยุคดิจิตอลจริงๆค่ะสำหรับแอปพลิเคชันเก๋ๆ M Connect ที่เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะให้ผู้ชม Modern Night TV สามารถเล่นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตควบคู่ไปกับการรับชมรายการที่กำลังออกอากาศรวมถึงสามารถร่วมสนุกได้ในรูปแบบต่างๆได้ด้วยอ้าวแฟนๆ Modern Night TV ดาวน์โหลดได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปที่ App Store และ Play Store ค่ะ
ช่วงหน้าไม่ดูไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าแค่ไฮไลท์ก็แซ่บไม่เบา
ใบเตยแมนพร้อมมั่นปลายปีแอนดริวกลับมาทวงบัลลังก์พระเอก ร่วมกระจายข่าวโดยรองเท้าโมโนโบ AIS 3G 2100
ขอบอกว่าข่าวฮอตยังไม่หมดนะคะ พร้อมต่อคิวรอกระจายอีกเพียบ
จะเจอกี่ทีก็มีประเด็นให้ต้องชี้แจงตลอดสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวแซ่บใบเตยอาสยามทั้งประเด็นที่มีคนแชร์ภาพหยอกล้อที่หวานใจหนุ่มดีเจแมนตบหัวที่สนามบินแถมยังมีข่าวถูกหมอดูทักเรื่องรักว่าคบกันจะพากันล่มอู
อ๋อ หยอกเล่นค่ะวันนั้นจำได้เลยกลับจาก ญี่ปุ่น ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ พาดหัวค่อนข้างแรงเนาะ
อ๋อก็แต่ก็ดูแล้วก็รู้ว่าอ๋อทำอันนี้อยู่พี่แมนกำลังแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร
มีหมอดูทักว่าเนี่ยเราคู่กับพี่แมนแล้วเหมือนจะพากันไปแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าเราก็จะได้ระวังตัวจะได้ระวังความรักของเราต่อไปจะได้ไม่อยู่บนพื้นฐานของความประมาท
เคลียร์ข่าวแน่นออกไปแล้วก็ขอถามถึงข่าวดีงานวิวาห์ที่ทางคุณพ่อของสาวใบเตยไฟเขียวให้ดีเจแมนมาสู่ขอแล้ว
ฝ่ายชายพร้อมก็โอเคค่ะเราพร้อมอยู่แล้ว
เขาบอกว่าสินสอดนี่ก็เรียกเป็นสิบสิบล้านเหมือนกันนะ
<laughs> คุณแม่คุณแม่เรียกเยอะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ใบเตยกับพ่อแม่แมนยังค่ะแต่ว่าตัวใบเตยกับพ่อแม่พี่แมนได้คุยกันบ้าง
อืม
ให้พี่แมนได้ รับผิดชอบความกตัญญูในฐานะลูกผู้ชายก่อน
Comeback กลับมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงอีกครั้งในละครโรแมนติกดราม่าเรื่องพลับพลึงสีชมพูของผู้จัดดาวพอฤทัยสำหรับหนุ่มแอนดริวเกรกสันแม่พอเจอตัวหนุ่มแอนดริวในวัน fitting ละครก็เลยขอถามถึงซะหน่อยว่าหายหน้าหายตาไปนานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ละครประมาณ 3 ปีประมาณ 3 ปี ขอบคุณเจ้านายด้วยที่ยังให้โอกาส ได้มาเล่นละครอีก มีที่หายไปก็ได้ทำรายการอยู่ช่วงนึง แล้วก็พักมาอีกแป๊บหนึ่ง
ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มแอนดริวก็ยังคงคอนเซปต์ปิดปากเหมือนเคยโดยเผยสั้นๆแค่ว่าตอนนี้ก็มีคนดูดูกันอยู่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน อู้ ว้าวหล่อเลิศเรียบหรูมาแต่ไกลสำหรับหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มพีทพัชระที่ขอแต่งหล่อมาร่วมงาน Grand Opening Central Embassy กับอาณาจักรใหม่ Lifestyle Shopping ใจกลางกรุงเทพมหานครแม้ในงานยังมีเหล่าเซเลบคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยมา enjoy กันแน่นพูดเลยว่าที่เนี่ยโดนใจขาช็อปแบบหนุ่มพีทมากๆเพราะเป็นการรวมแบรนด์ดังทั่วโลกมาไว้ที่เดียวช็อปเพลินไปเลยค่ะ
คือเราก็อยากให้อะไรใหม่ๆกับคนไทยแหละฮะเราอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่คนไทยได้สัมผัสกันให้ได้ซื้อของไม่ต้องบินไปซื้อต่างประเทศแล้ว ตอนนี้เราเอามาเปิดที่นี่แล้วครับ
ครับแล้วเป็นไงดูแล้วชอบโซนไหนมุมไหนสุด ดูไฟหรืออะไรยังไงชอบไหน
ผม ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เออเออ
มีลุ้นว่าเสียตังค์ได้ ร้านหลาย ๆ ยี่ห้อก็ มาเป็นที่แรกคือที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมาง่าย ๆ อยู่กลางเมืองอะครับผมว่ามันเหมือนเป็นที่ hang out ใหม่ของคนไทยอะมันมีอะไรที่มันแบบใหม่ ๆ ร้านอาหารใหม่ ๆ เยอะเหมือนกันมาทดลองกันดูครับ
มีโอกาสอยากชวนนทมาบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดว่างก็คงมาครับ
วันก่อนหนุ่มแมนการินควงคุณพ่อคุณแม่มาออกรายการศึกสองบ้านที่สตูดิโอโพลีพลัสดาวกระจายก็แอบเห็นสาวเกลหวานใจคนสวยตามมาให้กำลังใจแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีเลยล่ะค่ะแม่งานนี้ต้องขอถามคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มแมนหน่อยว่าสาวเกลดูแลดีขนาดนี้จะให้ผ่านด่านการเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ไหมคะ
ผ่านค่ะ
ให้ 99% เต็ม
ให้คะแนนกันเยอะขนาดนี้เลยมีข่าวว่ายังไงคะจะแต่งแล้ว
อุ้ยยังอยู่ในช่วงแค่คุยกันนะครับ ก็เหมือนอาจจะมีแบบดูชุดกันบ้างหรือดูธีมดูอะไรเล่นๆกัน แต่ก็คือเหมือนเป็นการคุยแบบสนุก
ปีหน้าทันไหมคะ
โอ้ผมจริงๆใจผมอยากจะพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ผม
ใกล้ถึงวันวิสาขบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเข้ามาทุกที คู่เลิฟตลอนทัวร์อาทิตย์นี้ พี่หนูแหม่มและพี่บ๊อบบี้ เลยชวนนักร้องหนุ่มขาแดนซ์ฮันเดอะสตาร์มาทำบุญที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยทั้ง 3 คนได้ร่วมทำบุญถวายผ้าไตร เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นแวะไปขอพรกับเทพทันใจ อุ๊ย หนุ่มฮั่นจะขอพรเรื่องสาวคนไหน เอ้ย เรื่องอะไร ต้องไปติดตามทริปอิ่มบุญอิ่มใจของคู่เลิฟตลอนทัวร์ในวันอาทิตย์นี้บ่าย 3:10 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ
ใครที่รอผลดาวกระจายโพลช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ
อุ้ยปิดไม่มิดอ่ะอุ้ยปิดไม่มิดอ่ะ ปิ้นออกมา
ร่วมกระจายข่าวโดยพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้ ไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
โหวตกันเข้ามาแบบถล่มทลายจริงๆค่ะสำหรับดาวกระจายโพลในธีมตัวแม่เล่นของหมายปองชายใดต้องได้ และผลโหวตในสัปดาห์นี้ก็คือ
โหวตกันดุเดือดคอมเมนต์กันแน่นจริงๆสำหรับดาวกระจายโพลในธีมตัวแม่เล่นของหมายปองชายใดต้องได้ งานนี้สาวพลอยเชอร์มานกับบทบาทแม่รำพึงสุดแซ่บมีคาถามัดใจผัวที่เด็ดดวง ก็เลยชนะไปแบบสวยๆและเจ้าของ IG นี้ก็รอรับเสื้อดาวกระจาย 10 ปีที่บ้านได้เลยค่ะ แต่ อย่าลืมติดต่อกลับมาหาดาวกระจายด้วยนะคะ
วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็ต้องมาหาส่งท้ายกันค่ะ อลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ไปดูลีลาการหยอกสาวของหนุ่มตีมาทะเลนอาเล็กธีระเดชในวันที่เจ้าตัวมาอัดรายการสามแซ่บกับพี่สาวคู่จิ้นจอยรินละนีที่พอให้ทั้งคู่โพสท่าอุ๊ปส์หนุ่มอาเล็กก็ปล่อยมุกให้ได้อมยิ้มกันแบบนี้
ขออุ๊บ
อุ้ยปิดไม่มิดอ่ะอุ้ยปิดไม่มิดอ่ะ มันปิ้นออกมา
เลวเนาะ
นี่ครับเป็นครับเกิดคุณจอยครับ
เลว
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากเชียร์ไบทาราและอธิษฐาน เครื่องประดับจากทรายมีค่ะ และกลับมาเจอกับดาวกระจายอีกในวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้